คล้ายๆเพิ่นเตือนว่าเวลาสิเปลี่ยนรถขายรถไทยรถอะอย่าไปพูด
สำบายดีพี่น้อง มาฟังเรื่อง
พูดให้เขา
ในรถ
ลี้ลับ
ฟัง
อย่าไปพูดให้เขาได้ยิน
นำ อาจารย์นิกรพ่อ
อืม
บัดนี้มื้อนั้นก็เลยเจอเหตุการณ์อีก
นิกรหน่อยพี่น้อง
โสกันกับไอ้หมอดว่าเว้าอีหลีว่าเฮ็ดจังไดเนาะการอยู่หลังเวทีการเดินทางมันจังสิสะดวกสบายกันจังจะจังน้อยๆนะโมจังเนี่ยครอบครัวไปน่ะมันสิเป็นเปลี่ยนแปลงแบบใดไอ้หมอดเราก็โสดีๆโสคุยกันเนาะ
อืม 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 อืม
เราก็ไม่อยากจะเชื่อหรอกแต่ว่า ร้องบัดใดมันก็เจอบัดนั้น
อืม
อยู่วัดบางปิ้ง
เมื่อวานเมื่อก่อนนี่
เมื่อวานเมื่อก่อนนี่อันช็อตสุดท้ายล่าสุด ปึ๊บเอาไปจอดหมองช่องหน้าเวทีบัดนี้เลยไอ้มอดเลยบอกว่าจอดตรงนี้ไม่ได้นะ เพราะว่ามื้อแลงมาเนี่ยเขาสิเต้นหน้าฮ้านหมองนี้มันเป็นงานฟรี
อืม อืม
ก็เลยสิย้ายออกไป ความถนนไปหาโดมบ่ บัดนี้ พ่อหยังที่เราหัวทรงผมโกนหัวเนี่ยพ่อหยัง
พ่อวันหรือเปล่า
พ่อวันนี่พ่อหยัง
พอวัน
อืม
ที่เราบ่มีผมอ่ะ
พ่อวันแล้วมานั่งอยู่ข้างฝั่งขวามือรถ
อืม อืม
บัดที่นี่ลูกบ่เห็นนั่นฝั่งนั่นซ้ายมือมันสิมีอิหยังเขาเอิ้นอิหยัง มันสิมีอันฟุตบาทสูง
ที่มัน
มันคือมันขอบ
ที่เขาไปขอบมองนั่งที่เขาไปปลูกต้นไม้ตรงกลางไหมแม่
กระถางต้นไม้แบบยาวๆน่ะ
อืม
บัดที่นี่ เดี๋ยวให้รับสายก่อน พักเบรกโฆษณาสักครู่
มันสิขาดตอนเนาะ
ฮัลโหล
พักเบรกโฆษณาสักครู่
พักเบรกโฆษณาแป
ฟังไหน
๊บหนึ่งพี่น้อง
นี่มันเป็นความบังเอิญหรือว่าเขาเชื่อถือกันมาโดนหรือว่ามันเป็นความบังเอิญอันนี้ก็สิได้เป็นประสบการณ์
อืม
สต็อปวิดีโอไว้เยอะ
อืม
สตอไปยุมันบอก
เออ
แต่ที่ผ่านมาก็เจอบ่อยๆอยู่
ไม่
เดี๋ยว
ปวดหัวเด้ สองมือละสามมือละ
อะไรลูกอะไรเดี๋ยวแม่ถ่ายวิดีโอแป๊บนึงค่ะ
อืม อืมย่านไปเลยสิ
พักเบรกโฆษณาแป๊บหนึ่งนะพี่น้องพอหยุดโฆษณา
โฆษณาจะเข้า
ข้าวหนึ่ง <laughs> ไปแล้วเดี๋ยวนี้เอาเว้ากับพ่อมอดเถอะ
อ้าวตายแล้ว
รอแป๊บนึงแม่ เขาล็อกก็ได้เขาล็อกไว้ก็ได้เนาะ
เอาอะไรลูกเอาอะไรเอาอะไร
เขาสต็อปชั่วคราวไว้จักหน่อย
ดูมันเปื้อนเนี่ย
เพราะว่าเรื่องนี้นี่ <coughs> เรื่องคนเนี่ยเขาสิสนใจกันหลายอยู่ มันจะเป็นเกี่ยวกับบังเอิญหรือว่ามันเป็น
ไอ้แม่อุ้มขึ้นแม่อุ้มขึ้น งานดีหรอ
เหตุ
หรือว่ามันเกี่ยวกับ
มันเป็นเหตุผลอะไร
เรื่องลี้ลับบ่วะติ
คนเจอบ่อยอยู่ แต่ว่าอันนี้มันสิเป็นการคลายข้อสงสัยหรือว่าเป็นการหาความเห็นของแต่ละคนน่ะมันสิออกความเห็นคล้ายๆกันบ่มีความเชื่อคล้ายกันบ่
เพิ่น ขอคอมเมนต์พี่น้องมานำเนาะ
แม่นครับ
ว่าสิเว้าคือกันบ่ว่าติความคิดเห็น
คือ มันเป็นสถิติที่ สูงอ่ะ คือเราพูดลักษณะนี้เมื่อไหร่ ส่วนมากมันก็สิมีแนวเป็น
เอาให้หน่อยเอาให้
ส่วนมากมันสิมีแนวเป็น ประมาณนั้นแหละก็เลยสิหาสิปรึกษาผู้รู้รอบข้างว่าเพิ่นมีความคิดเห็นเรื่องนี้แบบใด นะครับผม ความคิดเห็นเรื่องนี้แบบใด ตอนนี้พอดีพอหยุดแล้วพักโฆษณาอยู่ พอดีล่ะพี่น้องสิได้ลุ้นว่าเป็นจังไดเนาะ
เออ เอาพักเบรกโฆษณาแป๊บหนึ่งพี่น้อง
ครับ
แล้วอย่าฟ้าวไป อย่าฟ้าวไปมาฝอยอีกก่อนเนี่ย
มา
โอ้ย
ไปแล้วท่านเนี่ย
ไปแล้วเว้าซ้ำนี่ก็ไปแล้วยายไล่
เราคิดฮอดแล้วยังมาหลอกเบิ่งมันมาไป
โอ้
<laughs>
เพิ่นยังมายิงกระสุนสองนัดแล้วเพิ่นก็ไปติ
เออ
โธ่
มาไปเนาะ
เพิ่นย่างมายิงกระสุนแล้วจักสามนัดสองนัดไปอาดลาดแล้ว
โธ่ไปแล้วคือบ่มา
ฮอดนะโมได้ว่าหันยังมาเบิ่งนะโมมาไป
เนี่ย เอาพูดทั้งพี่กวนไปนอนกวนไป
โอ้ยทางพี่ก็โกรธแล้ว เดี๋ยวไปต่อกระสุนน้ำยายไล่กัน
เอามีภาคสอง
มาเด้อขวัญเอ้ย โอ้ปวดปวดครับวันนี้มีโชคมีลาภมีปลดนะครับ มีปลดนะครับ อย่าเพิ่งเปิดเพลงนะครับอย่าเพิ่งเปิดเพลงนะครับ วันนี้มีโชคมีลาภนะครับ มีปลด มีปลดแล้วก็ลาบหมูนะครับ
ต่อกระสุนน้ำยายไล่จัก
รับรองว่าอร่อย ฮะ
สองสามลูกก่อน
แล้วก็
ต่อกระสุน
ต้องสุนเหนื่อย
จักสองสามลูก
ยังตอบ งงเลย
<laughs> ยายไล่งง
อันนี้ยังไม่ได้ทำ
แม่นหยังลาบหมูบ่นั่นเพิ่นสิมีลาบหมูเมนูมื้อนี้พี่น้อง
ลาบหมูอันนั้น ลาบไก่ใส่หนังหมู ลาบไก่ใส่หนังหมู
<laughs>
วันนี้เราเจอกันแน่นอนครับกับลำไยไหทองคำ ด้านหลังนะครับ
บ่
เวทีเราจะไปดูลำไยนะครับวันนี้
ช่องเมตติ้งบ่ต้องไปถ่ายกับช่องพยุทธบ่ต้องไปถ่ายหยังนำมีไล่ก็ได้หลายหลายแล้วยอดวิวนั่นน่ะ
คอยไปนั่งเหรียญ2 ชั่วโมง
<laughs> ย่างนำมีไล่ก็ได้หลายแล้วพี่น้อง
อุ้ยอย่าว่าเขา นี่
อีหลี
นั่งนั่งได้ก่อนหน่อยนี่
ให้เพิ่งพาบารมี เพิ่งนอนกวนแล้วบ่นอนรถแล้วไปนอนกวนแล้ว
ฮะ
<laughs>
ไปนอนกวนแล้ว
แม่นหยังน้อวันนี้
เขาจะเปิดใส่เฮ้านี่แล้ว
ไปนอนกวน
อ้ายน้ำหมู น้ำหมูน้ำหมูน้ำหมู
เดี๋ยวท่านละ
น้ำหมูน้ำหมูน้ำหมูโอ้ปวดแอว
เอาสิ
น้ำหมู กินนมไหมเนี่ยขนมอยู่ในรถไปเอาขนมไป
ทางนั้นเพิ่นก็ลองเคียงเพิ่น
มาเริ่มเลย
นี่แหละมีหยังน้อสิขึ้นแล้วเนาะ
ลูกเอาสิตรงนั้นพ่อจะใช้ตัวนั้นเนี่ยต่อคันที่สาม
รถจอดใส่เนี่ย
เอาไป
คอยจอดพูดทางหน้า
เห็นอยู่ที่ข้างหน้าเวทีทางนั้น
บอทางใหญ่ไม่พี่หรอก
ว่าถ้าเขาว่าทางไหนมีแต่ผู้ควักมีแต่ผู้ซีนี่ ไล่มาทางนี้ก็เลย
คอยคือบอกมาจอดตะกี้ พอของขอยมันคันใหญ่มันจอดไปได้เพื่อรถเข้าแลนผ่าน
รถยังก่อนรถพยาบาลให้รถยัง
รถอำเภอ
พอลาเอา
เฮ้ย
เอาพ่อทำธุระเนี่ยมา
เฮ้ย เฮ้ย
มาลูกมา พ่อคุยธุระโทรศัพท์เร็วๆ
แม่นหยังน้อนี่น้อตึมๆขึ้นนี่น้อ
อ่ะพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ
นั่นมีได้ลงแล้วคันมีได้ลงนั่นั
เจอกันคลิปหน้านะคร บสวัสดีครับผม
เฮาก็ต้องสิฟ้าวลงแหละพี่น้องห้ามลิขสิทธิ์
มื้อนี้ใส่ทู่เด้อมื้อนี้ รถทู่อยู่
เอเอสก็เลี้ยวอยู่เด้ยายไล่
นั่นนั่นนั่น
โค้งมานี่
เอาพี่น้องพี่น้อง
ปิดปิดปิด
เพลงมาแล้วเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง พี่น้องทีมงานเฮาเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วพี่น้องพร้อมแล้ว พร้อมจวดพร้อมจวดแล้วพี่น้อง
ยิ้มเจ้าของอีหลง เออ
เฮาหนี
ข้าบอกโทรศัพท์
หนีอันนั้น
หลายสาย
หนีอันหนีหยัง
มีเสียง
หนีเสียง
มีเสียงเพลง
อีหยังก็อีหยังก็ลิขสิทธิ์อีหยังก็มันแห้ง
เออ เพลงอัน
เพื่อชีวิต
เพื่อชีวิต
สิว่าโซโล่โลโซก็บ่แม่นนะต้องเพื่อชีวิต
เพื่อชีวิต
เพื่อชีวิต พี่น้องน้อยๆหนึ่งก็แดงเด้เพื่อชีวิตนี่ เขาน้อยๆก็แดง
ทดสอบ 1 2 3 4 5 เช็คฮัลโหลเช็คเช็คฮีฮีฮีเช็คทดสอบ
ทีมงานเพิ่นพี่น้อง
4 5 2
งานมื้อนี้อลังการงานสร้างเด้อพี่น้องเพิ่นจัดงานบ่เป็นธรรมดา ด้านข้างนี่มีแลนด์มาร์คพี่น้องงามงามยามขึ้นทั้งสีงาม เปิดแสงสีเสียง พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าเวทีเฮาพร้อมจวดแล้วสำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง